ขึ้นแล้วครับผม สองห้องตัวใหม่ของห้องครับผม ลองเทสเบิ่งครับกำลังกำลังย่อนเสือก นี่ครับผม น่าจะอยู่นะผมว่า กำลังย่อนเสือก ทดสอบระบบนะครับตัวนี้ยังไม่เคยขึ้นฟ้าเลยนะครับ ตัวนี้ test run ครับผม น่าจะขึ้นสวยครับตัวนี้ขึ้นสวยขึ้นเสมอนะ สวยดีเสมอพร้อม สีกรมท่านะครับตัวนี้ติดพัดลมสีกรมท่า ขึ้นสูงสั้นดีครับ ขึ้นสูงดีสั้นดี โอ้ขึ้นสวยครับตัวนี้ ขึ้นสวยขึ้นสวย ขอบคุณครับผม โอ้ ขึ้นสวยดีขึ้นสวยดี ทรงบุรีรัมย์ครับผมตัวนี้ แต่ว่ากินขวานิดนึงครับนิดเดียวนิดเดียวจริงๆแบบไม่มากเยอะไม่มากกินขวา เอากินไปทางขวาของว่าวกินไปทางซ้ายของคนนะครับนิดนึง เดียว โอ้ขึ้นสั้นไปไหม ขึ้นสั้นโพดหรอวะนี่ สนุกกับว่าท่านขับปานใดสนุกไม่วาวไม่ครับผมไม่ทั้ง ทั้งคูเลย พูดนะครับไกลๆเติบพูดแล้วครับไม่รู้ว่าเห็นเปล่า สวยๆครับตัวนี้ สวยๆหางจากกันสวยมาก พอดีทั้งหัวพอดีทั้งสนุพอดีทั้งหางครับผมสวยๆเลยตัวนี้ ทรงบุรีรัมย์ครับผม สวยๆเลย โอ้ขึ้นสั้นโพด ใส่ละหายละ โอ้พี่ โอ้ สวยมาก สวยมากสวยมาก
ดูมันขึ้นว่ะดีแล้วมันไม่หมุน
ชันชันมากไปนะ มันชันไป
สวยแล้ว
นะ นี่ครับมือเทส มือเทสสองคนครับน้องวุ้นกับ กับน้องโดครับผมนู่นครับ สองห้องทรงบุรีรัมย์ ขึ้นชันมากแต่คันธนูยังอ่อนไปเนาะ อ่อนขับเสียงไม่ออกเนาะ คันธนูมันยังอ่อนครับพี่น้องมันขับเสียงไม่ค่อยออก เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวจะได้เปลี่ยนสนูใหม่ครับผม คันสนูอ่อนไป ถ้าเฮ็ดคันสนูแข็งกับเปลืองไหมโพดเสียงดีแต่มันเปลืองไหม แป๊บเดียวไหมขาด